สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับกางเกงทรงกระโปรงนะคะหรือว่าจะเป็นทรงคูรอตนะคะตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะน้ำหนักนะคะสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการนะคะสามสิบบาทค่ะ
ค่ะ
เป็นกางเกงกระโปรง
ใช่ค่ะ
เป็นทรงคูรอตนะคะลูกค้าจะเอาง่ายๆจ่ายยอด
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทได้สองล่างกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ค่ะเป็นงานเมกาไซส์ของเขาจะอยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็จะเป็นขายาวๆนิดนึงนะคะสำหรับตัวงานเมกานะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วเป็นแบบว่าออกแนวเอวยังยืดด้วย เป็นกางเกง free size นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ M ใส่ไซส์ L เออไซส์ L ใส่ไซส์ M ได้นะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล ใส่ไซส์ L ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือไม่ได้แบบว่าเอวยังยืดทั้งหมดนะคะจะเป็นแบบว่าเป็นซิปเป็นกระดุมนะคะสไตล์แบบนี้อาจจะมีติดมาบ้างคุณลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวกางเกงทรงกระโปรงทรงคูรอดอุ้ยตัวนี้เป็นขาม้าขากระดิ่งอุ้ยตัวนี้สวยเลยค่ะเป็นขาม้าขากระดิ่งค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเลยคุณลูกค้าตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมีงานไอทีนะคะสำหรับงานขาม้าขากระดิ่งตอนนี้จะเป็นที่นิยมมากจะมีสองเนื้อผ้านะคะจะเป็นเนื้อยีนนะคะกางเกงยีนขาม้าหรือจะเป็นกางเกงคัตตอนขาม้าขากระดิ่งนั่นเองเดี๋ยวเราจะมีนำเข้ามาแล้วสำหรับงานไอทีเช็คราคาพูดคุยสอบถามกับพนักงานโดยตรงได้นะคะ
ค่ะ อาจมีมา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยากได้หมวดไหนเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้เลย แต่ถ้าอยากได้หมวดนี้ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้หก
ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะกระสอบนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นกางเกงทรงกระโปรงเป็นทรงคูรอดค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นรวมผ้าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดนะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นเนื้อยืดเนื้อคัตตอนเนื้อสเปนเดสสะดุ้งเอาง่ายๆเนื้อยินเรนิมแบบบางๆค่ะมีมาหมดนั่นเองสนใจ
ห้าพันห้าร้อยบาท ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนๆและเป็นงานญี่ปุ่นก็มีค่ะคุณลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่นเราก็มีงานเมกาเราก็มีชอบไซส์ใหญ่ๆค่ะกลุ่มแม่บ้านนิดนึงค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ขายาวขายาวๆเยอะๆนะคะแนะนำเป็นงานเมกาชอบเป็นขาสั้นๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าประมาณเลยเข่าหรือคุมเข่านะคะคุณลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานญี่ปุ่นนะงานญี่ปุ่นของเราก็จะไซส์อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M งานเมกาเราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะถ้าชอบทั้งสองงานนะคะ อยากได้ไปคะด้วยกันนะคะ อยากขายทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะ แนะนำเป็นทั้งงาน ยู เอส และงานญี่ปุ่นเลย แต่ถ้าซื้อครบยอด สองหมื่น ค่ะ ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทไปเลยทันทีนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะเป็นรวมผ้านะสุดคุ้มเลยรวมผ้านะถามหาเนื้อผ้านี่ นิมิ้นค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคล้ายๆสเปนเดตสะดุ้ง
ค่ะ ค่ะ
ความยาวขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าหลายๆท่านค่ะ อาจจะไม่เหมือนกันนะเหมือนเราเหมือนคนรีวิวสองคนนี้ ถ้าสูงไม่มากเราก็แนะนำเป็นงานญี่ปุ่นก็ได้
ค่ะ
แต่อเมริกา
ได้ค่ะ
บางตัวจะใส่ได้ แต่ว่าจะยาวไปหน่อยนิดนึงนะคะลูกค้าจะเรื่องโทนสีเราขออนุญาตค่ะค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่โทนสีอะไรบ้างนะคะ
สีแดงสีเขียวสีดำสีม่วงมีมาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าลายลูกมงลูกไม้มีมาหมดเป็นสีเรียบๆพื้นๆก็มีมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่อง
อุ้ยตัวนี้สวย
อ่าสีพื้นนะคะลูกค้าจะจะเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือจะเป็นลายดงลายดอกแบบนั้นก็ดี
ดีค่ะ
นะคะลายตั้งลายนอนได้หมดค่ะ เอาง่ายๆได้หมดเลย คุณลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้เป็นแฟชั่นกิ๊บเก๋มาเลยจ้า มีเป็นเข็มขัดมาให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเข็มขัดแบบนี้ อุ้ยเป็นแบรนด์ด้วย คุณลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ด้วยนะอุ้ยได้เลยอะลายตั้งลายนอนอ่าลายจุดนะคะลายเรียบๆนะคะโทนสีที่เรียบๆมีมาหมด
สวยอ่ะ ได้เลย
แต่ว่าแบรนด์ก็เจอเยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ก็จะเจอเป็นของโอนาวี
ค่ะ
American Eagle นะคะลูกค้าจ๋าอุ๊ยแบรนด์ก็เยอะ
ค่ะ เยอะค่ะ
ส่งไซส์ก็ได้
ได้ค่ะ
สไตล์ก็ดี
ดีค่ะ
ราคาก็ประหยัด
โดนมากค่ะ
คุณภาพก็เกรด A คุณลูกค้าจ๋าให้เน้นย้ำที่คุณภาพเกรด
ค่ะ
A สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วค่ะ คุณลูกค้าจะสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ รายการแรกเป็นกางเกงทรงกระโปรง หรือเป็นทรงคูรอดนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเมกานะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยหรือถ้าสายลุ้นเองค่ะรับเป็นกระสอบใหม่ได้ค่ะแต่ละกระสอบนะคะเรื่องแฟชั่นของเขาก็จะมีคละๆกันมานะคะแต่ถ้าแบบว่าอยากได้แฟชั่นแบบนี้
อุ้ยสวยจัง ค่ะ
แนะนำ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ
จ้าค่ะตัวนี้น่ารักซี
นี่สวยนะ
เอฟ แล้วเด้อ
ซี เอฟ ได้ไหม
ซี เอฟ แล้วนะ ตัวนี้น่ารักมาก
ค่ะ
เป็นแบบว่าคล้ายๆกับขาม้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นขาม้าม้าค่ะ แล้วสีแบบแจ่มมากใส่กับเสื้อยืดน่าจะสวยเลย
แจ่มเลย สวยเลย
อุ้ยได้เลย แต่ถ้าเป็นเนื้อผ้านะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้า ถ้าเป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งมาเยอะๆต้นทุนคุณลูกค้าอาจจะเพิ่ม
ค่ะ
เป็นเนื้อผ้าซิลเป็นเนื้อผ้าฝ้ายมาเยอะๆนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนอาจจะลด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าให้เน้นย้ำที่น้ำหนักได้เท่ากันแน่นอนนะคะ สี่สิบห้ากิโลค่ะ ราคา ห้าพันห้าร้อยบาทนะ
ห้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
อุ้ยทำไมตัวนี้วินเทจจัง
เนาะสวยอ่ะ
อันนี้เขาเป็นกระโปรงอยู่นะตอนนี้ คุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อันนี้กางเกง
ค่ะ
<laughs> คือแยกล่าง
พี่แอลบอกว่าต้องให้แยกร่างให้ดูก่อน
อุ้ยทำไม บานแบบบานอลังการมากเป็นเพราะว่าของเขาเป็นทรงกระโปรงนะคะลูกค้าจ๋าแต่เป็นกางเกงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วไม่โป๊ใส่แล้วดูเท่ใส่แล้วไฮนะคะลูกค้าจ๋าใส่แล้วสวยนะคะ
ค่ะ
กับรายการกางเกงกระโปรง หรือเป็นกางเกงทรงคูรอดของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอะคุ้มๆยั่วๆเลยสวยๆเลยต้นทุนของเขานะคะหลักสิบเท่านั้นสามสิบบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปขายตัวละร้อยห้าสิบค่ะตัวละสองร้อยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวยพี่แอ๋วแต่งเข็มขัดมาด้วย
อู้แฟชั่นมาเลย
ค่ะ
จ๋ามาเลยแฟชั่นจะ
ค่ะอุ้ยลมดีจังเลย
บรรยากาศเย็นมาก
ค่ะ
แต่ข้างนอกร้อนนะไม่ไม่ไม่ได้ร้อนเอาใหม่ แต่ข้างนอกแดดแดดจ้า
แดดจ้า
แดดจ้าแต่ว่าไม่ร้อนเพราะว่าลมเย็นพี่ว่าน่าจะฝนตกที่อื่น
ค่ะ ใช่
แต่มาเย็นที่เรา
ใช่ค่ะ
พี่ว่านะฝนตกที่อื่นนะคะจังหวัดไหนฝนตกบ้างอัปเดตเข้ามาได้ค่ะคุณลูกค้าจะไปต่อที่แบรนด์ของเรานะคะ เอช เอ็ม ก็มานะซาร่าก็มีสวัสดีคุณลูกค้าหกท่านค่ะคุณพี่จ๋าฝนตกบ่เนาะคุณพี่แถวแถวอ่าอ่าโพแจ้นะคะหรือว่า แถวแถวที่บริษัทบัคเราอยู่คุณลูกค้าจ๋าฝนไม่ตกนะตอนนี้
ค่ะ
ชอบไปตกชอบจังชอบเวลาเลิกงานเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกนี่ชอบ
ห้าโมงเย็นปุ๊บ
ชอบมากเลยเป็นอะไรมากปะคุณฝน คุณฝน อ๋อมีคนบอกว่าหมายถึงว่าพี่เป็นอะไรมากไหมคุณฝน
ค่ะ
มาแต่ฝนอย่ามาฟ้า คุณฝน
ค่ะเพราะพี่แอลกลับบ้านไม่ได้
ขอร้องฟ้าอย่ามาฝนมาได้
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องนะคะแต่ว่าอ่าสินค้าบริษัทบักเราจะอยู่ที่ไหนก็ขายได้
ได้ค่ะ
ขายอยู่บ้านก็ได้ขายขึ้นห้างก็ดี
ได้จ้ะ ดีค่ะ
ตลาดสดตลาดนัดได้หมดนะแต่ว่าต้องเก็บผ้าให้ทันเพราะว่าอากาศช่วงนี้จะเป็นฝนตกหน่อยช่วงฤดูกาลฝนตกแต่ว่าแนะนำคุณลูกค้าที่ขายหน้าตลาดสดตลาดนัดช่วงเย็นๆอาจจะเป็นไลฟ์สดขายแนะนำเนาะคุณลูกค้าจ๋าช่วงนี้ก็มาเร็วมาแรงนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องขายอ่าตลาดนัดตลาดสดอย่างเดียว
ได้เลยอุ้ย ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเพิ่มอีก
ขายออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถช็อปผ่านนะช็อปผ่านมือถือ
ผ่านออนไลน์ค่ะ
ผ่านออนไลน์ได้แล้วคุณลูกค้าจ๋าบางทีนะเราสั่งสินค้าก็มาจากทางใต้ก็มีนะ
ค่ะ
เอฟสินค้าจากทางใต้ก็มีบางทีนะคุณลูกค้าจ๋าเราอยู่ภาคอีสานก็จริงเราอยู่ขอนแก่นเราอยู่สารคามก็จริงแต่ว่าช็อปผ่านแบบว่าแถวแถวแบบว่ากรุงเทพก็มี
เชียงใหม่เชียงรายอย่างนี้
ทางเหนือก็มีแล้วแต่นะคุณลูกค้าจ๋าสามารถออนไลน์ได้ทุกวันนี้นะ
ใช่ ค่ะ
ส่งได้ง่ายๆค่ะมิ้นค่ะอ่ะ
ค่ะ
ไปอีกหนึ่งรายการนะลูกค้าจ๋ากางเกงทรงกระโปรงหรือทรงคูรอดของเราตัวนี้เป็นป้ายห้อยมือหนึ่งมาด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋าอุ้ยได้นะอันนี้เราจะให้ลูกค้าดูรีวิวเยอะๆเลยนะ
ได้เลย อันนี้ เอช เอ็ม ค่ะ
ดูทรงขา
ค่ะ
ดูรูปแบบ
ค่ะ
ดูสไตล์
ค่ะ
ดูราคาให้เน้นย้ำที่คุณภาพเกรด
ค่ะ
เอ คุณลูกค้าจะอุ้ยตัวนี้สวยค่ะ
ค่ะ สวยเลย
เป็นคล้ายๆเป็นผ้าผ้าป่านน่ะ
ค่ะ
เป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้าป่านนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นเนื้อผ้าสเปนเดสสะดุ้งค่ะ
อันนี้เอช เอ็ม ค่ะ อันนี้
สวยๆแบบนี้
อันนี้ออกแนวผ้าซิว
อ๋อเป็นเนื้อผ้าที่เบาบาง
ค่ะ
อันนั้นเป็นทรงผ้าซิลชีฟองนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นเนื้อยืดก็ได้ยืดคล้ายๆกับยืดผสมสเปนเดสสะดุ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะเนื้อผ้าของเขาจะใส่ดีๆนิดนึงนะ เนื้อผ้าจะใส่ดีแต่ว่าจะจะหนักนิดนึง
ใช่ใส่สบาย ค่ะ
แต่ว่ารหัสนี้คุณลูกค้าถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายต้องเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าไม่เปื้อนไม่ดำไม่ชำรุดก็ แนะนำให้รีดอะถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายแบบนี้ต้องรีด
ค่ะ ลอบค่ะ
จะยับยับนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อยืด กับสเปนเดตก็สะบัดสะบัดขึ้นไม้แขวนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าเอาไปอัพทำราคาที่สูงขึ้นนะแนะนำให้ลูกค้ารีดก่อนนะคะจะได้เห็นรูปทรงของเขานะคะเพราะว่าสินค้าลองของเราอัดก้อนมาแบบนี้อาจจะยังเห็นทรงไม่ชัดเจนนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าสนใจกระสอบรีวิวเนี่ยคลายตัวแล้วสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
หรือสายลุ้นค่ะ เอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ยังได้
Forever ค่ะ
นะคะ สินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งนั่นเองนะ ซื้อสี่กระสอบนะลูกค้าจะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ที่ไหนก็สั่งซื้อกับบัคเราได้นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ต่างจังหวัดก็โทรมาเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้า Facebook นี้ได้เลยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าบัคของเรากระจายสินค้าทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราก็ได้ค่ะ เรากระจายสินค้าแทบทุกวันนะลูกค้าจากบริษัทบัคของเราจะส่งทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียว
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องขนส่งรับไม่รับหรือว่าจะไปส่งวันไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนส่ง เพราะว่าเราใช้ของขนส่งเอกชน ประมาณการ
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับบางอำเภอ ขึ้นอยู่กับบางตำบลด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าขนส่งจะไปส่งช่วงไหนยังไง แต่ว่าเท่าที่เราประมาณการก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน
ใช
นะคะ นอก่จากอำเภอที่ห่างไกลกับจังหวัดหน่อยนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะนัดรับหน่อยก็มีนะคะ ค่าขนส่ง สี่สิบห้า กิโล ประมาณการ แปดสิบถึงสามร้อย บาท
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับขนส่งด้วยค่ะ ขนส่งบางขนส่งอาจจะ สองร้อย ก็ได้ บางขนส่งจะสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถ้าห่างไกลอำเภอ
เขาก็จะบวกเพิ่มนะคะ
นะ อ่า อาจจะมีบวกเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าจ๋า อุ้ยแต่ว่าสวยอ่ะ ได้เนาะ
สวยนะ
ไม่ใหม่
ค่ะ
ไม่สาดูค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้า คัตตอนแบบบางๆอ่ะ กิ๊บเก๋มาก
ค่ะ
ดูด้านหน้า
สวยเลย
ด้านหน้าด้านหลังหรือเปล่า
โอ้ยแบบแฟชั่น
เป็นแฟชั่นมาเลย หรือจะเป็นลวดลายค่ะ
ค่ะ
เป็นลายวินเทจค่ะ คุณลูกค้าจ๋าลายวินเทจสีสวย ทรงสไตล์แบบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
เอาจะเอาทรงไหนก็ได้นะ
ได้ทุกทรง
เอาทรงไหนก็ได้ เอารูปแบบไหนก็ได้ เอาสไตล์ไหนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋า ได้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าให้ดีนะ คุณลูกค้าจ๋าบอกเลยลูกค้าต้องรีบ ซี เอฟ กระสอบนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าอยากลุ้นเพิ่มเติมนะคะอยากได้ส่วนลดด้วยนะคะซื้อให้ครบยอดสองหมื่นค่ะลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดทันทีเลยนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะ หลากหลายทรงนะ ไม่ได้ขายทรงนี้เรามีเป็นทรงอื่นที่ค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
บางรายการเราไม่เคยมีตัวอย่าง เดี๋ยวไม่เคยมีรีวิว เดี๋ยวลูกค้าบอกว่า อ่า บริษัทบัคของเราไม่มีแน่นอน ไม่ใช่คุณลูกค้าจากสินค้าบางรายการ อาจจะมาน้อยหรืออาจจะไม่เคยมีรีวิว ชัวร์ๆก่อนทักหาพนักงานขายโดยตรง
ค่ะ
หรือว่าจะทักหาแอดมินก่อนก็ได้นะคะ
ได้เลยหลากหลายช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าจะดูเป็นรีวิวย้อนหลังก็ได้นะคะผ่านช่องทาง YouTube ของเรานะคะหรือว่าจะดูคลิปวิดีโอสั้นๆผ่าน TikTok ของเราก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ อุลมเย็นมากเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็ประมาณการค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะ คุณลูกค้าจ๋าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นค่ะ คุณพี่จ๋าเอาไปต่อให้ลูกค้าไปเลย เดี๋ยวคุณพี่อะไรถามเข้ามาจ๊ะ
ค่ะ
คุณพี่นัตตี้
คุณพี่นัตตี้จ๋าประมาณการ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวเดี๋ยวหนูรีวิวให้ทุกตัวเลย มินจ๋าจัดไปค่ะ คุณพี่ถามแค่จำนวนชิ้นหนูให้เลย หนูให้ทุกตัวไปเลย แต่ว่าเรื่องจำนวนชิ้นเราขออนุญาตประมาณการค่ะ ให้เน้นที่น้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กิโลได้เท่ากันแน่นอน คุณพี่ขาได้เท่ากันแน่นอน ตัวนี้เป็นงานเมกานะขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L อันนี้กระบอกอันนี้กระบอก L เด้คุณ อันนี้กระบอก M เด้คุณพี่
อันนี้ เอ็กซ์ เอส ใส่ได้ไหม
S ใส่ได้ S M เป็น
ได้
free size
ค่ะ
อ่าข้อดีของกางเกงกระโปรงนะ เป็นทรงคูรอดนะ คุณพี่ค่ะ อันนี้ไซส์ S เนี่ยค่ะ ป้ายเขาบอกไซส์ S ป้ายตัวนี้เขาบอกไซส์ S แต่ว่าเป็น free size ด้านหลังสามารถปรับขนาดได้ น่าจะคนไซส์ M ใส่ได้
ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องความยาวก็มีแต่ประมาณเข่าเลยเข่าอ่าเข่าเลยเข่าสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วน
ค่ะ
และก็ขายาวเรื่องขานะคุณลูกค้าจ๋าเรื่องความยาวนะแต่ว่ายังเป็นหลักๆก็จะเป็นเป็นทรงกระโปรงทรงคูรอด แล้วก็อาจจะมีเป็นทรงตรงนะคะ ติดมาบ้าง และก็อาจจะมีเป็นทรงขาม้านะคะ ลูกค้าจากทรงแฟชั่นสวยๆอาจจะมีติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุณพี่เขาบอกว่าถามนิดเดียวก็ตอบยาวเถอะ <laughs> ตอบแทนลูกค้า
ค่ะ
คุณพี่บอกว่า เอาถามแค่จำนวนชิ้นซื้อมาได้จักโต คุณลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตัว ตอบเอาซะยาวเลยคุณพี่เขาบอกอ่ะใจดีใจดีค่ะ คุณลูกค้าจ๋าใจดีเดี๋ยวรีวิวให้เห็นกันทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจกระสอบนี้นะ สามารถย้อนดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะ เผื่ออยากเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะ เป็นกางเกงทรงกระโปรงทรงคูรอดค่ะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะ คุณลูกค้าจ๋าราคานะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ สามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก สอง ช่องทาง คือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ